Anti-aging drink in a cup จิงจูฉ่าย ผักดีมีประโยชน์ ช่วยปกป้องเซลล์จากการอักเสบ มีกลไกต้านออกซิเดชัน เชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอวัยจากภายในสู่ภายนอก นี่คือจิงจูฉ่ายที่มีต้นกำเนิดสายพันธุ์จากจีน คนจีน ญี่ปุ่น เกาหลี นิยมกันมากเลยค่ะ ใบสดมีกลิ่นหอมของน้ำมันลิโมนีนนำไปบดเป็นผง จะได้รสชาติคล้ายชาเขียวอีกด้วย จิงจูฉ่ายเป็นผักที่มีคลอโรฟิลล์อุดมไปด้วย phytonutrient ที่ออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา และมีสารสำคัญคือโพลีฟีนอล ฟลาโวนอยด์และกรดฟีนอลิก งานวิจัยจากมหาลัยในไทย พบว่าจิงจูฉ่ายทั้งแบบสารสกัดและแบบผง มี antioxidant activity ที่มีประโยชน์ทางเภสัชวิทยา ทั้ง antioxidants anti-inflammatory และ anti-aging และการจับการแบ่งตัวของก้อนที่ไม่ดีในหลอดทดลอง จิงจูฉ่าย ขยายพันธุ์ด้วยกิ่งพันธุ์และต้นพันธุ์ก่อนจะนำมาปลูกลงแปลง จิงจูฉ่ายกินง่ายมากกว่าที่คิด ทั้งหมดนี้เป็นเมนูจากจิงจูฉ่ายค่ะ ทั้งน้ำจิงจูฉ่ายคั้นสด ผงจิงจูฉ่าย คุกกี้เนยสดจิงจูฉ่าย และชาจากจิงจูฉ่าย